สวัสดีค่ะ ราคาตัดเงินสดนะคะ รถกระบะคันนี้ Toyota Tiger นะคะ รถกระบะมือสองค่ะ รถยนต์ปี 04 D4D นะคะ สีสัน 60% ค่ะ ตามสภาพนะคะ มีริ้วรอยตามอายุการใช้งานเลยนะคะ ตำหนิตามรูปค่ะทุกท่านดูรูปประกอบการตัดสินใจกันก่อนนะคะ คันนี้เป็นรถยนต์เกียร์ธรรมดาค่ะ เชื้อเพลิงดีเซล ราคาตัดเงินสด 89,000 บาท ราคานี้งดต่อรองนะคะ ถ้าสนใจยังไงก็ทักเข้าไปค่ะ เจ้าของแจ้งไว้แล้วนะคะว่างดต่อ เครื่องดีเกียร์ดีค่ะ พร้อมใช้งานวิ่งทางใกล้ทางไกลการบรรทุกได้ปกติเลยนะคะ คานหน้าไม่มีตัวเลขค่ะ นอกนั้นก็เดิมๆค่ะ ด้านท้ายรถนะคะ จะมีตำหนิตามรูปที่ได้ให้ดูไปเมื่อสักครู่นะคะ นี่เป็นสภาพของภายในค่ะ รถยนต์เกียร์ธรรมดา เอกสารครบนะคะ พร้อมโอนเลยค่ะ รถอยู่ที่กรุงเทพมหานครนะคะ อยู่แถวกาญจนาภิเษกท่านใดสนใจคันนี้สามารถติดต่อผู้ขายได้เลยค่ะ เราใส่เบอร์โทรไว้ให้ท่านที่ใต้คลิปนี้ด้วยนะคะ สามารถที่จะโทรคุยกับผู้ขายโดยตรงได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ